สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยจอยก็เลยจะมาทำเมนูง่ายๆนะนั่นก็คือโตเกียวไส้ครีมคัสตาร์ดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ อยากจะรู้ว่ามันง่ายขนาดไหนนะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของแป้งโตเกียวกันก่อนนะ แป้งโตเกียวนะคะ จอยจะใช้เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูป สองร้อย กรัม นมจืด สองร้อย มิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ หนึ่งฟองนะคะ หรือว่าใครจะใช้เบอร์ที่เล็กลงมาอีกก็ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ จอยจะใช้ผงคัสตาร์ดสำเร็จรูป หนึ่งร้อย กรัม เนย ห้าสิบ กรัม จริงๆแล้วเนี่ยตามสูตรหน้าซองเนี่ยเขาให้ใช้เป็นเนยจืดนะ แต่จอยไม่มีก็เลยใช้เป็นเนยเค็มแทนนะคะ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นน้ำเย็นค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะ ส่วนผสมของเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของไส้ครีมคัสตาร์ดกันก่อนเลยนะ เราก็เอาผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปเลย จะบอกว่าทั้งผงครีมคัสตาร์ดและแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปของ imperial นี่คือหอมมากๆเลยนะทุกคน นะใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรที่เขาให้มาเลยนะ ไปทำตามสูตรหน้าซองเลยนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่เป็นเนยลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราใช้เป็นตะกร้อตีเอา แล้วก็ตีจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมค่ะ ใครไม่มีตะกร้อมือนะคะ ก็ใช้ช้อนใช้ส้อมเอาได้เลยนะ เนี่ยทุกคนจอยตียังไม่ทันไรเลยอะ่ะ ก็เป็นแบบเป็นเนื้อครีมแบบนี้ให้เราแล้วอะคือมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะเขาเริ่มข้นเป็นแบบเป็นครีมอย่างนี้แล้วนะทุกคน จอยจะบอกตามตรงเลยว่าจอยไม่เคยใช้ผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปมาก่อนเลยนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอะถ้าเป็นของ imperial อะค่ะจอยอะจะเคยใช้แค่แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปอย่างเดียวนะ แต่ว่าอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่เคยใช้ไอ้ผงครีมคัสตาร์ดอันเนี้ยทุกคน คือมันดีอะเนี่ยนะทุกคนเนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวจอยก็พักไว้เลย โอเค นี่คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอแอบชิมได้ไหมอะทุกคน จอยอดใจไม่ไหว อยากรู้ว่าเป็นรสชาติยังไง อืม คือรสชาติมันละมุนมากทุกคน ที่สำคัญนะ คือมันแบบมันไม่หวานอะมันไม่หวานจนแบบจนเลี่ยนอะ เฮ้ยมันอร่อยอะไปพูดไม่ถูกเลย ที่สำคัญนะคือหอมมาก อืม โดยที่เราไม่ต้องใส่กลิ่นใดๆเพิ่มเลยนะคะ คือเขาทำมาดีแล้วอะ อ่ะ พอเราได้ในส่วนของครีมแล้วเราก็จะเอาพักไว้ก่อนเลยค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งโตเกียวกันนะ แล้วก็ใส่แป้งแพนเค้กไปเลย ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ทุกคนเราต้องทำกินเองคือดีที่สุดนะ ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ทำอะไรได้คือทำเลย ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่เป็นไข่ค่ะ ไม่แตกอะทุกคน <laughs> อ่ะ นี่ แล้วก็ใส่นมนะคะ เป็นนมจืดนะคะทุกคน นมเนี่ยขวดหนึ่งอ่ะมันมี สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าเราจะใช้แค่ สองร้อย นะจอยก็จะกะเอานะคะ ครึ่งขวดเลยนะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ เอาแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวจอยลองคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันก่อนนะคะสูตรของตัวแป้งนะคะ ตามซองเนี่ยเขาจะเป็นสูตรเต็มเลยนะ ก็คือใส่แป้งเนี่ยหมดถุงเลยนะ แต่ถ้าจอยทำหมดขนาดนั้นจอยคงทานไม่หมดอะค่ะจอยก็เลยแบ่งมาทำนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำแล้วมันรู้สึกว่าเหลวจนเกินไปเนี่ย ให้เติมแป้งลงไปได้นะคะ ก็กะกะได้เลยหลังจากที่เรานะคะ ตีแป้งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะพักแป้งไว้นะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะทุกคน นี่เราก็จะได้แป้งแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะไปตั้งเตากันค่ะ เปิดเตานะคะ จอยใช้เป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะ หลังจากนั้นจอยก็จะใช้น้ำมันนะคะ ฉีดใส่ลงไปบางๆพอ หลังจากนั้นให้เอากระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดวนๆแบบนี้เลย อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวจอยจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ จอยจะใส่แป้งลงไปเลย หยอดลงไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะขยายออกเองนะคะ แล้วก็จะเป็นกลมๆแบบนี้เลย พอแป้งปุดๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไส้ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ทุกคนมันไหม้ แต่ว่าจะต้องลดไฟนะ มันไฟมันแรง ไม่อ่ะ มันนี้ไหม้อ่ะ ไม่ได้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  ออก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  เดี๋ยวจอยขอเช็ดคราบที่เขาแบบไม่ไหม้ออกก่อนนะ เมื่อกี้จอยน่าจะทิ้งแป้งไว้นานจนเกินไปอะค่ะ เพราะว่าจอยแบบไปหยิบจานมาด้วยเขาก็เลยไหม้เลยเนาะ อันนี้จอยเบาไฟเป็นไฟแบบอ่อนสุดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ค่ะ จอยจะใส่ลงไปตรงกลาง หยอดลงไปตรงๆแบบนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็แบบนี้นิดนึง เพราะว่ารู้จอยรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ แป้งเขาจะแบบวงเล็กเกินไปเนาะ มันจะม้วนไม่ได้นะคะ แล้วก็เอาครีมคัสตาร์ดนะที่เราทำไว้อะค่ะ ป้ายลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาม้วนกันเลยนะคะ อันนี้จอยแอบเร่งไฟขึ้นมาอีกแล้วทุกคน แบบคือเป็นวัยรุ่นใจร้อนมาก <laughs> นี่อะสีประมาณนี้จอยว่าโอเค นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเอาไปพักใส่จานกันเลย ชิ้นที่สองของเรานะคะ ก็ทำเหมือนชิ้นแรกเลย เดี๋ยวเราจะรอให้แป้งเขาเซตตัวประมาณนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไส้ครีมคัสตาร์ดเนี่ยใส่ลงไปนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแบบว่าปุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจอยเอาวางลงไปเลยดีกว่า จอยจะบอกว่าไส้ครีมคัสตาร์ดตัวนี้นะเขาบอกว่าทนความร้อนด้วยนะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าชิ้นแรกอ่ะจอยใส่ครีมคัสตาร์ดลงไปเร็วมาก แป้งคือแบบคือแบบยังไม่ทันเซ็ตตัวดีเลยนะ ก็คือตัวคัสตาร์ดก็คือยังไม่ละลายเลยนะคะ อยู่ทรงแบบไหนก็แบบเดิมเลยนะ เหมือนตอนที่เราตีเลยนะ นี่เท่านี้เราก็ได้อีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ อุ้ยร้อนมากทุกคน อืดอืดขอใช้มือเลยแล้วกันนะ นี่นะคะ ร้อนมาก เดี๋ยวจอยก็จะทำไปแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆเลยจนแป้งของเราอ่ะหมดเลยนะคะตอนนี้นะคะโตเกียวไส้ครีมคัสตาร์ดของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งใหญ่บ้างแล้วก็เล็กบ้างนะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ มาชิมกันค่ะทุกคน จะสังเกตได้ว่ากว่าจะจะทำเสร็จอะคือฟ้ามืดแล้วอะคืออยู่หน้าเตาคือแบบหลายนาทีมากๆเลยนะคะ โอเค มาชิมกันเลยดีกว่าจะบอกว่ากลิ่นน้องคือหอมมากทุกคน นี่เลย คือตอนนี้กว่าจะจะทำเสร็จทุกอันอะคือแป้งเขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วนะคะ แต่ตอนที่เราออกมาจากเตาใหม่ๆอะเขาจะมีความกรอบอยู่นิดนึงนะ ไม่ได้ถึงกับกรอบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้แป้งเอ่อแพนเค้กนะในการทำนะคะ นี่เลย อืม คือแป้งเขาหอมมากๆเลยอะแล้วก็ดีด้วย อร่อยอะทุกคนตัวแป้งนะคะจะมีความนุ่มแล้วก็หอมที่สำคัญอร่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมอีกหนึ่งคำค่ะทุกคน อืม มันสว่างเกินไปใช่ไหมมันมองไม่ค่อยเห็น นี่นะคะ ตรงกลางคือแบบไส้เน้นมาก ตัวไส้ก็คือดีคือหอม เขาจะไม่หวานเหมือนเวลาที่ทุกคนไปซื้อโตเกียวไส้หวานอะมันจะไม่หวานขนาดนั้นนะ มันจะแบบนัวๆกำลังอร่อยเลยนะคะกำลังดีเลย หอมใช้ได้ นอกจากจะเอามาทำเป็นไส้โตเกียวแบบนี้แล้วนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นทาร์ตก็ได้นะ ไปใส่ไว้บนหน้าทาร์ตนะคะ หรือว่าอื่นๆเลยตามชอบนะคะ ใครจะเอาไปทำเป็นไส้เอแคร์ก็ได้นะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะ work นะ อืม คือได้เลยคือดีเลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้อวยนะทุกคนนี่คือแบบพูดความจริงเลยนะคะ ไม่เชื่อทุกคนเนี่ยลองไปซื้อกันมาได้เลยนะ อื ม ส่วนไส้นะคะที่เหลือนะ นี่ เราก็เดี๋ยวจอยอยากจะเอาพลาสติกแรปนะคะ ปิดข้างหน้าเอาไว้ไม่ให้ขนมมันแห้งเนาะไม่ให้หน้าขนมแห้งนะคะ หรือว่าใครจะเก็บใส่กล่องปิดฝาไว้ก็ได้นะ เอาไว้ใช้ในครั้งถัดไปนะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะ ช่องธรรมดา ก็เอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ